นักเรียนคะ
เนี่ยทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาแจกเกรดหลังจากที่นักเรียนนะคะ สอบปลายภาคกันไปเสร็จแล้วค่ะสำหรับใครที่ติดศูนย์นะคะ จะต้องมาตามแก้ภายหลังค่ะ และอาจจะมีเข้าค่ายด้วยค่ะ นี่ค่ะ
ไอ้เหี้ยมึงติดปะ
กูติดสองตัว
ไอ้เหี้ยกูติดสี่ตัวมึงไอ้สัส
เหี้ยชิบหาย
ตายแล้ว มึงเครียดเหรอ เออ ลองใช้วิธีกูปะ
เออเกรดดีนะเว้ยไอ้เหี้ย
แล้วพวกมึงมีวิธีอะไรล่ะ
เอาหูมาดิ
มันก็เป็นอย่างนี้นะเว้ย
ต่อไปนะคะจะเป็นการสอบย่อยครั้งที่หนึ่งค่ะ และหากครูจับได้นะคะ ว่าใครทุจริตในการสอบจะนำติดศูนย์และเข้าค่ายทันทีค่ะ เริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ หมดเวลาทำข้อสอบแล้วค่ะ เดี๋ยวครูจะเก็บข้อสอบ
เป็นไงบ้างวะ โคตร work อ่ะ
เอาละค่ะนักเรียนตอนนี้นะคะ คะแนนจากการสอบย่อยครั้งที่หนึ่งก็ออกแล้วค่ะ เดี๋ยวครูจะแจกทีละคนเลยค่ะ
โอ้ยเหี้ยคะแนนดีขึ้นเยอะมากเลยอะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการสอบย่อยครั้งที่สองและครั้งสุดท้าย ถ้าหากใครยังสอบไม่ผ่านจะไม่ผ่านชั้นต่อไปนะคะ
มึงเป็นไรเนี่ย
ไม่มีอะไรอ่ะแค่แบบตกใจเฉย
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ยใครทำกระดาษกูเป็นแบบนี้
ไม่รู้ดิ
คุยอะไรนะคะนักเรียนหมดเวลาทำข้อสอบแล้วค่ะ ทำไมกระดาษเป็นอย่างนี้นะคะนักเรียน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ในช่วงนี้มึงเจออะไรแปลกๆไหมวะ
ๆเออนะ
ไม่นะ ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่รู้อ่ะ กูฟันแปลกๆอ่ะ แล้วก็กระดาษคำตอบกูก็มีรอยขีดรอยกาแปลกๆอ่ะ
แล้วกูก็เจอแบบคนยืนข้างๆด้วยอะที่ทำข้อสอบตอนนั้นอ่ะ
ใครวะ
เออไปวะ
ก็ไม่รู้ว่ากูฝันอะเห็นคนเป็นร่างสูงๆไอ้เหี้ย
อืม
พวกกูไม่เห็น
แล้วคือเห็นเหมือนกันเลยอ่ะ
พวกกูไม่เห็นจะเจออะไรเลย
เออ
มึงคิดเองกันป่ะเนี่ย
หลอนมะเนี่ย
ไม่นะเว้ยกูฝันหลายรอบมากอ่ะ
เออมันเห็นจริงๆนะ
มึงกับกูไม่เห็นเจออะไรเลยวะ
เออพวกกูยังไม่เห็นเจออะไรเลย
มึงหลอนปะเนี่ย
อย่าไปคิดมาก ช่างมันเถอะ
ไปว่างไปว่าง
โอ้นั่นแหละ
งั้นพวกกูสองคนกลับบ้านก่อนนะ
เออ
โอเคกันเลยดิ
อืม
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำไม ไอ้เชี่ยมินแน่เลย
เออ ต้องบอกมันหรอก
เนาะ
อืม
คือว่าหนูจะมาสารภาพค่ะ หนูโกงข้อสอบไปหลายครั้งมากค่ะ ก็เลยรู้สึกผิด
แล้วทำไมนักเรียนถึงมาบอกครูตอนนี้คะ รู้ไหมคะว่าตอนนี้โรงเรียนเขาตัดเกรดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นแล้วครูจะเก็บไปพิจารณาและให้นักเรียนติดศูนย์ทันทีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พวกนี้ไงที่มันโกงข้อสอบอ่ะ นิสัยเสียมาก แย่มาก
ท้ายที่สุดอิงและขวัญก็ต้องยอมลาออกจากโรงเรียนเพราะทนกดดันจากเพื่อนๆและคุณครูไม่ไหว เพราะตนทำผิดมาหลายรอบแล้ว จึงไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไป
เหมือนดังโลกมันหยุดหมุนทันใด แล้วเธอก็เดินออกไป ห่างออกไป ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มให้ฉันเสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรแม้แต่เอ่ยคำใด